มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รถสวยและรถหรูราคาเบามากเพียง 1,150,000 บาทสำหรับตัวนี้ CLS 250 ตัวดีเซลนะคะ CDI นะคะดีเซลเพียวๆเลยไม่มีไฮบริดหรือไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ประหยัดน้ำมันมากไม่ต้องกลัวเรื่องไฮบริดนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นตัว Benz CLS 250 ปี 2012 นะคะ 1,150,000 บาท มาพร้อมกระจังหน้าใหม่ Minor Change ด้านข้างของเขาอันนี้จะเป็นแม็กนะคะแม็กขอบ 10 เท่าไหร่เนี่ยแม็กขอบ 18 นะคะ ยางโอ้โหยางยังใช้ได้ดีอยู่นะคะ ส่วนแม็กนะคะต้องบอกมาในส่วนของแม็กไม่มีริ้วรอยนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นแนวสปอร์ตมากนะคะสำหรับ CLS มันจะโฉมแบบสปอร์ตหรูมากนะคะ CLS 250 นะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะนี่ เปิดกับรีโมทได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหลังก็คือจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าการันตีรถสวยหน้าเดิมหลังเดิม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ โอ้โห ภายนอกจะเป็นสีดำ แต่ส่วนภายในอันนี้จะเป็นออกสีครีมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เดิมมากแล้วไมล์อยู่แค่120,000เท่านั้นนะคะ คันนี้ก็จะมีออปชั่นของเขาบอกเลยว่าท็อปสุดเบาะ memory นะคะได้ 3 ท่าน พ่อแม่ลูกใครขึ้นก็สามารถกด 1 2 3 โดยที่ไม่ต้องปรับเลยนะคะ เมมไว้ได้เลยนะคะ เบาะเลื่อนสามารถที่เลื่อนตรงข้างๆประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ ออปชั่นเครื่องเสียง Harman นะคะ หลังคาสลูปบอกเลยว่าออปชั่นครบมากค่ะ นี่ มีปัญหาอะไรคันนี้สามารถที่จะเข้าสู่ Benz Thailand ได้เลยค่ะนะคะอ่ะมาในส่วนของคอนโซลให้ดูความสะอาด ความใหม่ และรถไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่นะคะคอนโซลหน้าของเขานะคะ แอร์ดิจิตอลทุกอย่างปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ด้านหลังของเขาต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นแนวสปอร์ตมากนะคะ อันนี้นะคะสามารถที่แอร์หลังมี อันนี้ที่เก็บของนะคะ สามารถที่จะเก็บของสัมภาระแก้ววางได้ปกตินะคะ อันนี้สามารถที่จะเลื่อนเท้าแขนได้นะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอก AMG รอบคันเลยนะคะ เบาะต้องบอกก่อนว่าเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงคันนี้เอาไปเลย 100% ดอกเบี้ยนะคะถูกมากจริงๆ ลูกค้าเครดิตดีรับไปเลย 2.6 นะคะ ดูสิคะ ด้านข้างจะมีไฟนะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีไฟได้นะคะ อันนี้มีทั้งหมดรอบคันเลยนะคะ ใคร อยากได้รถดีรถสวยรถเข้ามาใหม่ๆ ราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับ CLS ดีเซลคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0838888181 มะเหมี่ยวดอกถูกนั่นเองค่ะ